สวัสดีค่ะ ติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ก็ห่อเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณ เอฟ ซี ดูนะคะว่าได้เยอะขนาดไหนนะคะ เต็มซึงเลย ป้าก็จะไปนึ่งนะคะ แล้วก็จะไปนั่งเฝ้าเนาะ โอ้ย คงจะไม่ได้นั่งเฝ้าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คงจะได้มาแย่ศาสตร์ช่วยคุณย่าพา รอจนกว่าข้าวต้มจะสุกนะคะ เอ้า เป็นจังใดแม่ สิบ่หลับบ่นอนบ่มื้อนี้
บ่ มันจะไปต้องเรียนไปเลย
<laughs>
เออ
ห่อข้าวต้มแล้ว
ตามศาสตร์กันเนาะ
ห่อข้าวต้มแล้วล่ะผัดไปเปียใส่ตำสาดบัดนี้โอ้ยเนาะสิบ่หลับบ่นอนบ่เนาะคุณยายเอ้ย
บ่
กระพูดกระพูมักโม่มักแตงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งโลดค่ะ แม่ผู้ใดก็บ่ฮู้ เจ้าบ่เมื่อยบ่ล้าแน่บ่มื้อนี้คือได้ยินว่าไปสอนไปสอนบ่มื้อนี้
อืม เออ ก็สอน
ได้อีหยังแหน่
ได้เขียดได้ปลาได้ กุ้ง
อืม
แม่ง
เออ
แกง ค้างไว้ให้ลูกหลานพอ
บ่ อ๋อค้างไว้ให้ลูกหล่า
อืม
ค้างอิหยังละไว้ให้ลูกหล่า
อืม แม่ง
แมง
แม่งตับเต้า
อ๋อ เฮาล่ะยังบ่ทันได้เห็นอยู่
อืม
โอ
ไป้นั่ง
ค้างค้างแมงตับเต่าไว้ท่าลูกหล่า
อืม
ว่าลูกสาวหล่ามักกินแมงตับเต่าบ่โอ้ยสร้างว่าบัดนี้
อืม แซ่บหลาย
อืมเพิ่นแซ่บหลาย
แกงจะเยอะอะไรแกง
อืม
ทำไว้
แกงรวมมิตรอยู่แม่นบ่แม่
อืม
โอ้บักอย่างแซ่บเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เป็นกลุ่ม
ป้าออนก็สดขนาดเลย แกงรวมมิตร
อืม
อืม มีปลามัดแหน่ปลาขาวแหน่กระปูแหน่กุ้งแหน่
เหนียวแน่
เหนียวแหน่แมงขี้เต่าแหน่ แมงสีเสียดแหน่โอ้ยพ่อแม่พี่น้องป้องปายเอ้ย อืม แซ่บแซ่บพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กินข้าวแซ่บหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิดข้าวโงนห้าว โงนห้าวหัวมาน้อยพุ่นล่ะพ่อแม่พี่น้องกินข้าวแซ่บหลาย ย่าพาเพิ่นไปสอน สารพัดสารพัดอย่างเนาะมาแกงรวมมิตร
อืม
อืม
กระปูกับพ่อเนี่ย อาจจะมาบ่
โอ้กระปูก็ยังบ่ทันได้อัดอยู่
ตาย
โอ
เนี่ย้
ย
มันอัด ดองไว้ไม่รู้สึก อะไร หน่อยไอ้ตัวมากินกัน พอกินเหนียวพอกิน
อิหยังก็อิหยังก็ว่ามันน้อยนะ
โอ้
กระปู
อืม
โอ้
สิอัด ว่าสิอันดอง
อืม
ไปตำมาหงว่า
เบิ่งดูพ่อแม่พี่น้องเอ้ยห่อข้าวต้มกับอุปกรณ์ก็ทันได้เก็บเลยพ่อแม่พี่น้อง ย่าภากับฟ้าว ฟ้าวมาตำสาด
อืม
อืม โหแล้วมันแล้วดุคัก บ่หลับบ่นอน เพิ่นบอกให้ป้าออนไปต้มน้ำร้อนว่าซั่นเพิ่นจะกินน้ำอุ่นว่าซั่น
อืม
เออป้าออนก็ไปเสียบปลั๊กไฟให้พ่อแม่พี่น้อง บัดผลสุดท้าย รู้บ่ว่าย่าภาเพิ่นเฮ็ดอิหยัง เพิ่นชงกาแฟกินพ่อแม่พี่น้อง
อืม
หัวเว้าถูก นึกว่าแม่นเพิ่นสิกินแต่น้ำอุ่นซื่อๆบ่ได้แท้ชงกาแฟกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
น้ำมักมันกินเราไงตู่ให้ นี่มันก็ใต้ดำหู
บ่โอ้ย
โอ้ยกินมันยังพูดว่า
แต่ส่ำนี้ก็ยังกินข้าวแซ่บปะโธ่
กินข้าวแซ่บ
แม่เอ้ย ขะย้อนสิไปกินน้ำมักน้ำมักอันผลไม้บ่แม่
อืม
มีมะขามป้อม
นี่หมักข้ามป้อนหมักสมหม้อ
โอ้
สบายดี
โอ
กิ้นแล้วก็ซื่อซ่า
โอ้กินแล้วก็เลือดลมสูบฉีดดีแม่นบ่แม่โอ้โธ่
เออ ก็ใต้ดำแล้วก็อีหยังเลยนะ
เออ
เอามาพูละขวดละขวด
อืมโอ้ยสิได้ลองกิน
กินข้าวก็แซ่บเลย
สิลองกินนำได้แม่
นี่ตู้เย็นนี่ใช่ตู้เย็น
อื ม มะขามป้อมว่าซั่น
ดองหมักคำตอบหมักหม้อ
อืม ขามป้อมมักส้มมอว่าซั่นพ่อแม่พี่น้อง
กระชายดำหัวคาหัวขิง ขิงไงขิงหน่อย มัก หัวคาหัวขิงน้ำนี่ก็ แต่เลยกินข้าวดี
อืม เอ้าลืมลืมถามมื้อนั้นแม่ มื้อลุงพลป้าแตนแล้วก็น้องโอมน้องมนต์แล้วก็อั่น
นี่ถามอะไรนี่
มื้ออั่น คุณตาชาญมาน่ะนะคุณแม่ ถามจักน้อยๆแหน่
ง่ายถาม
ลูกชายหล้าเพิ่นนั่น
อืม
ให้เงินซื้อหมากซื้อพลูอยู่บ่
นี่ยัง
ลูกชายหล้าให้ให้เงินซื้อหมากซื้อพลูอยู่บ่
ซื้ออยู่
บ่
เออซื้อหมากซื้อผู้นั่นแหละ
เออ คุณคุณ เอฟ ซี เพิ่นอยากรู้ไงเพิ่นละ
อืม
เพิ่นว่าอั่น
เออถามมา
ลุงพลให้ ให้ย่าภาอยู่บ่ว่าซั่น อืม
อืมเนาะลูกกู
เออ
อืม
ก็เลยป้าออนก็บ่ฮู้เนาะมื้อนี้ก็เลยถามคุณย่าภานี่แหละ อืมย่าภาเพิ่นตอบแล้วเด้อค่ะเด้อว่าเพิ่นให้อยู่ว่าซั่น อืม สงสัยสิให้หลายละมั้งเฮ็ดบ่ปากบ่เว้า อืม เดี๋ยวตามป้าออนไปนึ่งข้าวต้มเลยนะคะคุณ เอฟ ซี นี่นะคะ
เขาขึ้นมาก็เลย ก็นี่ ค่ะ
แย่ซ้ำซ่าข้าวต้มสุกนี่แหละเบะ
หันละหันไป
อืม ป้าก็มาตั้งไฟแล้ว นี่นะคะ หม้อหนึ่งเต็มเต็มเลยก็เรียบร้อยก็รอ ให้สุกนะคะ ที่จริงแล้วข้าวก็สุกแล้วนะคะป้าก็นึ่งให้ใบตองนะคะ ใบตองสุกเนาะใบตองให้มันยุบลงก็ ถือว่ากินได้นะคะ ก็สูตรของป้าออนก็ประมาณนี้นะคะนึ่งข้าวเหนียวให้สุก ต้มถั่วให้สุกแล้วก็ เคี่ยวกะทินะคะน้ำตาลเกลือเนาะ นะคะ ก็คลุกๆใส่ข้าวนะคะ ทำคล้ายๆกับข้าวข้าวเหนียวมูนนะคะแล้วก็มาห่อ ใส่กล้วยนะคะ ก็ ป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ